วันนี้ครับผมเฟิร์สดีพัทยานะครับวันนี้มาดูทรงลุงนะชาวแก๊งลุงลุงเลยนะ Heritage นะครับผมบอกเลยว่าแก๊งนี้เหมาไปเลยนะทรงลุงคันเนี้ย เป็นยางขอบขาวคันอื่นก็ step เดียวกันเลยนะกันล้มท่อ slip-on จูนกล่องใส่เวทคลัตช์ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขี่วนมาให้ดูคันเนี้ยที่พิเศษคือยางขอบขาว Slip-On นะ Slip-On ฟ้าลั่นฟ้าลั่น นะ พอเวลาตบเกียร์แล้วเสียงมันจะออกลั่นๆเลย พอเราเข้าเกียร์ว่างจะไม่ดังเท่าไหร่นะ เดี๋ยวตบเกียร์นะ Heritage ทรงลุงนะสามคันซื้อพร้อมกันส่งพร้อมกันแต่ง step แบบเดียวเลยนะครับก็คือมีเปลี่ยนไส้กรองใส่กันล้มเปลี่ยนปลายท่อแต่ละคันก็จะมีแตกต่างนิดหน่อยเช่นคันนี้มีโช้ค skimming นะครับใส่มาเพราะว่ามีคนซ้อนนะคันนี้ก็เลยเลือกโช้คเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ไส้กรองก็เปลี่ยนแล้วเป็น เค เอ็น เอ็น นะเห็นไหม แล้วก็มีกันล้มสวยๆ สีอย่างเงี้ยนะไส้กรอง กล่องจูนทุกคันเป็น ที ที เอส นะครับสามคันนี้เลือกเป็น ที ที เอส เลยแล้วก็ใส่เวทคัทด้วยให้ความนิ่มๆนะ หมดเกลี้ยงนะ Heritage รถปีเก่าเราเนี่ยเพราะว่าราคาดีมากจริงๆหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงสามคันแต่งสไตล์เดียวกันเลยปลายท่อเป็น Slip-On ฟ้าลั่นนะครับลองดู เหมือนกันทุกคัน เป็นฟ้าลั่นนะ เดี๋ยวสตาร์ทพร้อมกันสามคันรู้เสียงเป็นยังไง เดี๋ยวปิดไมค์ก่อน ใส่เบรกคลัตช์นี่โคตรพุ่งแล้วดิ เรื่องนะเอาเรื่อง สามคันนี่เอาเรื่องเลยนะกับ Heritage นะทรงลุงขี่เป็นแก๊งนี่โคตรเท่เลยดิแบบว่าจริงๆมีอีกสองคันนะสีขาว แล้วก็ สีน้ำเงินนะแต่นี้เอากลับบ้านไปแล้วอันนี้เหลือสีขาวทำเต็มมากสีขาวมีพิงหลังมีอะไรมีโช้ค Racing Boss อันนี้ก็แต่โดยรวมแล้วทรงประมาณนี้เลยคือแฮนด์เดิม เบาะเดิมท่อทรงเดิมเปลี่ยน slip-on หมดทุกคันนะครับก็ประมาณนี้ไส้กงไส้กรองเป็น stage หนึ่งนะก็อยากได้แบบไหนก็ขอให้บอกนะครับเพราะว่าไม่เคยขาดจัดให้ตลอดเต็มที่ตลอดไม่มีที่เต็ม ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เพื่อให้ดีพัทยานะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะกับวันนี้มาดูทรงลุงนะ Heritage จะปีไหนก็โฉมเดิมมาตั้งแต่ปีสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมันก็โฉมเนี้ยเฮ้ยไม่ใช่ดิปีสิบเจ็ดมันยังเป็นแบบเก่าอยู่เริ่มต้นที่ เอ็ม แปด คือปีสองพันสิบแปดเครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดนะตอนนี้ถึงปียี่สิบสี่แล้ว Heritage ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เป็นล้อซี่ลวดเครื่อง เอ็ม แปด หนึ่งร้อยสิบสี่ มีกองเปลือยมาให้ก็ประมาณนี้นะครับก็โปรดีนะปียี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสองหมดเกลี้ยงแล้วไม่มีเหลือแล้วอยากได้รุ่นไหนก็ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เพื่อให้ดีพัทยาฝากด้วยนะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลเสียงให้ฟัง อันเนี้ยถ้าเรายังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าเกียร์หนึ่งเนี่ยเสียงมันก็จะประมาณนี้นะ ลองตบเกียร์หนึ่งให้ดู พอตบเกียร์เนี่ยเสียงมันจะออกไหม ตอนนี้ไม่ได้ตบเกียร์ ก็ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยก็ฝากด้วยนะครับ First เอช ดี พัทยานะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า First เอช ดี พัทยาวันนี้จบไปกับลุงซิ่งนะสามหน่อโคตรเฟี้ยวสวัสดีครับ